วิธีนะครับคุมความดันไม่ให้สูง วันนี้นะครับมีคนไข้ของหมอมาตรวจ รักษา มี การทานยาลดความดันสูงนะครับ ปรากฏว่าหมอได้ตรวจจับชีพจร แล้วก็วัดความดันสูงถึง 180 เลยนะครับ ทั้งที่ เขาก็ทานยาคุมความดันอยู่ แต่เอ๊ะทำไมความดันถึงสูงนะครับ หมอพบว่าชีพจรของเขาเนี่ยเป็นชีพจรตึง ถ้าในหลักการแพทย์แผนจีนก็คือเลือดลมติดขัด แล้วเราจะรักษายังไงดีล่ะครับ หมอก็ซักประวัติแล้วก็พบว่า คนเนี่ย ต้นเหตุจริงๆแล้วหมอว่าน่าจะเกิดจากพักผ่อนไม่เพียงพอก็คือนอนไม่พอทำงานดึกๆดื่นๆไม่ยอมนอน หมอก็แนะนำว่ายังไงยังไงก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ แล้วก็สังเกตสีหน้าหน้าก็ซีด เล็บก็ซีดดูเปลือกตาก็ยังซีดเลย ลิ้นเลิ้นไม่มีเลือดเลย ก็ต้องปรับสมดุลเลือดลม โดยการฝังเข็มกระตุ้นการไหลเวียนเลือดคำว่าเลือดลมก็คือเลือดคุณภาพเลือด ลมก็คือลมปราณหมอมียาจีนเพิ่มพลังลมปราณให้เขาก็จะสามารถลดความดันได้ เพราะว่ายาจีนเราไม่มียาลดความดันนะครับ เรามีแต่ตัวเพิ่มพลังลมปราณและเลือดลมวิ่ง ความดันก็จะลง แล้วก็กลับไปพักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยให้ความดันไม่สูง ก็เป็นการคุมความดันได้ครับ ด้วยความห่วงใยครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็ม